อย่าไปกังวล อย่าไปห่วงกับสิ่งต่างๆในโลกนี้ เพราะอย่างไรก็ต้องตายจากกันไปในที่สุด ห่วงก็ตาย ไม่ห่วงก็ตาย ห่วงแล้วจะเสียเวลา ไม่มีเวลามาภาวนา ถ้าไม่ห่วง ก็จะได้มีเวลามาภาวนา มาปฏิบัติ มาแยกธรรมแยกขันธ์ มากำจัดต้นเหตุ ที่ทำให้จิตใจว้าวุ่นขุ่นมัววุ่นวาย ทุกข์อยู่ตลอดเวลา ก็คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอยากทั้งสาม คือกามตัณหา ความอยากในรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ ภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็น วิภวตัณหา ความอยากไม่มีอยากไม่เป็น พอไม่มีความอยากเหล่านี้อยู่ในใจแล้ว ใจก็จะเป็นอุเบกขาไปตลอด เพราะจะเฉยกับทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อก่อนอยากให้เขาเป็นอย่างนั้น อยากให้เขาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เห็นแล้วว่า อยากแล้วมันทุกข์ อยากไปทำไม เขาจะเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ ไปห้ามเขาได้ที่ไหน เขาอยากจะเป็นอะไร ก็ปล่อยเขาเป็นไป ก็เท่านั้นเอง ไม่เห็นมีอะไรเลย ปัญหาทั้งหมดอยู่ที่ความอยากของเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็เป็นไปตามเรื่องของเขา เขาเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเขา เราจะไปเปลี่ยนเขาได้อย่างไร เขาทำบุญมา เขาก็จะเป็นคนดี เขาทำบาปมา เขาก็จะต้องเป็นคนไม่ดี เราจะไปอยากให้เขาไม่ดี หรืออยากให้เขาดีได้อย่างไร เขาดี เขาก็ต้องดีของเขา เขาไม่ดี เขาก็ต้องไม่ดีของเขา แต่เรามันมักจะหลง พออะไรเป็นของเรา ก็อยากจะให้ดีไปหมด ไม่คิดว่าดีได้หรือเปล่า บางคนทำบาปมา แล้วก็มาหลงมาติดในท้องเราอย่างนี้ ออกมาก็เป็นลูกเรา พอมันเป็นลูกเรา เราก็อยากให้มันเป็นคนดี แต่มันเป็นมหาโจร มาเกิดอย่างนี้แล้ว มันจะดีได้อย่างไร ชาติก่อน มันเป็นมหาโจร จะมาสอนมันให้มันเป็นคนดี มันไม่เป็นหรอก นอกจากว่ามันเป็นคนฉลาด มันเห็นโทษของการเป็นมหาโจร อย่างองคุลิมานี้ฉลาด พอถูกพระพุทธเจ้าทักเท่านั้นเอง ก็เข้าใจ ก็กลับตัวได้ เราก็มีหน้าที่ทักเขาเท่านั้นเองว่า คุณกำลังทำไม่ดีนะ แต่ถ้าเขาไม่กลับตัว เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้ รักกันขนาดไหน แต่ถึงเวลาทำกิจกรรมแล้ว ตัวใครตัวมัน ใครชอบทำอะไร ก็ยังไปอย่างนั้น คนชอบบวชชี ก็จะไปบวชชี คนชอบไปมีสามี ก็ต้องไปหาสามี จะรักกันขนาดไหน กลืนกินกันขนาดไหน แต่พอถึงเรื่องการกระทำแล้ว มันบังคับกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราอย่าไปวุ่นวายกับเรื่องราวของคนอื่นมากจนเกินไป ดูแลในขอบเขตของเหตุผล ทำได้เท่าไหร่ก็ทำไป มีหน้าที่สอนก็สอนไป มีหน้าที่เลี้ยงดูเขา ก็เลี้ยงดูเขาไป พอเขาโตแล้ว เขาพึ่งตัวเขาเองได้แล้ว ก็จบ เรามาดูแลตัวเราเองดีกว่า ตัวเราที่ยังวุ่นวาย ยังทุกข์ ไม่รู้จักจบจากสิ้นนี้ ให้มันหายวุ่นวายกันเสียที ไม่ดีกว่าหรือ ไปมัวแต่แก้ปัญหาของคนอื่น จนลืมแก้ปัญหาของตัวเองไป นี่แหละ คือความโง่เขลาของพวกเรา อย่าไปคิดว่า นี่เป็นการทำบุญนะ นี่เป็นการทำลายตัวเอง คนฉลาดต้องรักษาตนก่อน เอาตนให้รอดก่อน เมื่อรอดแล้ว ค่อยไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ อย่างพระพุทธเจ้า ตอนต้นก็ต้องหนีไปอยู่คนเดียว ไปศึกษา ไปปฏิบัติ เพื่อเอาใจให้หลุดพ้นให้ได้ก่อน พอใจหลุดพ้นแล้ว ทีนี้ก็มาช่วยเหลือคนอื่นได้เต็มที่ ช่วยได้เยอะแยะมากมายก่ายกองเลย ถ้าตัวเองยังช่วยตัวเองไม่ได้ แล้วจะช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างไร เหมือนเรายังว่ายน้ำไม่เป็น และจะมาช่วยคนอื่นที่จมน้ำ ไม่ให้จมน้ำได้อย่างไร เดี๋ยวก็จมด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้น เราต้องไปว่ายน้ำให้แข็งก่อน ให้เก่งก่อน แล้วทีนี้เราก็เป็นไลฟ์การ์ดได้ พอคนไหนจะจมน้ำ ก็กระโดดลงไปช่วยเขาได้ ดังนั้น อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน แล้วคนอื่นก็ต้องเป็นอย่างเดียวกัน การช่วยเหลือเขา การสอนเขา ก็สอนให้เขาเป็นที่พึ่งของเขาเอง ไม่ใช่ไปแบกไปหามเขาตลอดเวลา เขาก็จะกลายเป็นคนง่อยไป คนไม่มีแขนไม่มีขาไป แล้วเขาก็จะพึ่งเราไปจนวันตาย ถ้าไม่มีเรา เขาก็จะวุ่นวายเดือดร้อน แต่ถ้าเราสอนให้เขาพึ่งตนเองได้ ต่อไป เขาก็ไม่ต้องมาพึ่งเราอีก นี่คือวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติ ทรงปฏิบัติ เพื่อให้พระองค์เป็นที่พึ่งของพระองค์ก่อน เมื่อพระองค์ได้เป็นที่พึ่งของพระองค์แล้ว ก็มาสอนให้พวกเรามาปฏิบัติ เพื่อให้พวกเราเป็นที่พึ่งของพวกเราเอง การที่เราจะเป็นที่พึ่งของพวกเรา ก็คือเราต้องสามารถปกป้องรักษาจิตใจของเรา ไม่ให้เกิดความทุกข์ขึ้นมานั่นเอง ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติ เกิดจากการบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนานี้ ดังนั้น ถ้าพวกเราอยากจะเป็นที่พึ่ง ที่มีความสุข มีความปลอดภัยจากความทุกข์ทั้งหลาย เราก็ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจ ให้กับการปฏิบัติทาน ศีล ภาวนา นี้เท่านั้น แล้วรับรองได้ว่า เราก็จะได้เป็นที่พึ่งของเราต่อไป และจะเป็นที่พึ่งของผู้อื่นด้วย พูดถึงร่างกายนี้ก็คือธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ เมื่อได้รับเชื้อของพ่อมาผสมกับเชื้อของแม่ เชื้อของพ่อก็เป็นดินน้ำลมไฟ เชื้อของแม่ก็เป็นดินน้ำลมไฟ เมื่อมารวมตัวกันแล้ว ใจก็เข้ามารวมสังฆกรรมด้วย ต้องมีทั้งสามส่วน จึงทำให้ปรากฏการตั้งครรภ์ขึ้นมาได้ คือต้องมีส่วนของพ่อ ส่วนของแม่ และก็มีส่วนของดวงวิญญาณ คือจิตใจที่ยังไม่มีร่างกาย ที่ตายจากร่างกายอันเก่า แล้วก็มาหาร่างกายอันใหม่ พอเจอร่างกายที่ไม่มีใครจับจอง ก็เข้ามาจับจองทันที แล้วก็จะเกิดการเจริญเติบโตขึ้นไปตามลำดับ ด้วยการเติมธาตุผ่านทางสายเลือดของแม่ อาหารที่แม่กินเข้าไป ก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แล้วก็ไปแปลงเป็นเลือดเป็นน้ำ เป็นอาหารเหลวต่างๆ แล้วก็ไปก่อร่างสร้างตัวให้ร่างกายนี้ ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมา พอมีอาการ มีอวัยวะครบสามสิบสอง และอยู่ในครรภ์ ก็ไม่ได้คลอดออกมา พอคลอดออกมา ก็ต้องหายใจ ก็ต้องมาเติมธาตุลมเข้าไป พอหิวน้ำหิวนม ก็ดื่มน้ำดื่มนม ก็เติมธาตุน้ำธาตุดินเข้าไป ธาตุไฟก็ได้ รับการอบอุ่นจากแสงอาทิตย์ จากเครื่องปรับอากาศ ทำให้ร่างกายอบอุ่น ไม่เย็นเฉียบ ถ้าร่างกายเย็นเฉียบ ร่างกายก็จะต้อง อาหารก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายอบอุ่น อาหารที่กินเข้าไป ก็จะทำให้เกิดพลังงานขึ้น สามารถผลิตความร้อนให้แก่ร่างกาย อันนี้ก็เป็นการเติมธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ นับมาตั้งแต่วันที่ออกมาจากท้อง ก็เป็นเรื่องธาตุเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ช่วงที่เกิดและเจริญเติบโตนี้ ธาตุจะเข้ามากกว่าออก แต่พอถึงขีดสูงสุด พอเกิดถึงขีดเจริญเติบโตสูงสุดแล้ว ทีนี้ธาตุจะออกมากกว่าเข้า ร่างกายก็จะเหี่ยวลง จะแก่ลงไป แล้วในที่สุดก็จะหมดกำลัง ร่างกายก็จะหยุดทำงาน ธาตุทั้งสี่ที่ได้มารวมกัน ก็จะแยกทางกันไป น้ำก็จะไหลออกจากร่างกาย ความร้อนก็จะไหลออกจากร่างกาย ลมก็จะไหลระเหยออกจากร่างกายไป ทิ้งเหลือส่วนที่เป็นดิน ก็คืออวัยวะต่างๆ ก็จะแห้งกรอบ หรือถ้าเน่าก็เปื่อยผุพัง แล้วก็แห้งกรอบ กลายเป็นดินไปในที่สุด นี่คือการพิจารณาสอนใจ ให้เห็นชัดๆว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงการรวมตัวของธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ แล้วก็จะต้องมีการแยกทางกันในที่สุด ถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว จะได้หยุดความอยากไม่แก่ ไม่เจ็บไม่ตายได้ หยุดความกลัวความแก่ ความเจ็บความตายได้ เพราะผู้ที่แก่ ผู้ที่เจ็บ ผู้ที่ตายนี้ ไม่ใช่ใจนั่นเอง ใจที่กลัวเป็นบ้า เป็นหลังนี้ไม่ได้ ตายไปกับร่างกาย แต่ไม่รู้ความจริง คิดว่าตนเองตายไปกับร่างกาย พอรู้ความจริงนี้แล้ว ใจก็จะตั้งอยู่ในความสงบได้ ตั้งอยู่ในอุเบกขาได้ พอใจมีอุเบกขาแล้ว ร่างกายจะเจ็บปวดขนาดไหน ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ร่างกายจะตายไป ก็ไม่เป็นปัญหาอะไร